Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
เอกสารทูนักดูโยโย่ปิ๊กเลย
ทูนัดดูดโยโย่ปิ๊กเลย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StepGeek
เจ็บกรี๊ดค่ะ
รายการให้คุณพบกับการรีวิวมือถือ
รูปแบบใหม่ค่ะ
เพราะว่าเรานั้นนะจ๊ะ
ไม่มีพักค่ะ
มันก็มีพวกด้วยวันนี้มีอะไรมาเล่นกันคุณโยโย่
อ่าเขาเรียกว่า Chromecast
อันนี้เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับเครื่อง เล่นเอ่อพูดง่ายๆพูดง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
มันคล้ายๆกับการทำให้ทีวีเราเป็นแบบ ดี แอล เอ็น เอ
ใช่
คุณโยโย่รู้ไหมว่า ดี แอล เอ็น เอ มันดียังไง ง่ายมาก สมมติว่าเราอยากเล่น YouTube อยู่บนแท็บเล็ตใช่ไหมคุณโยโย่อ่ะเราก็ส่งไปเล่นบนทีวีได้
ค่ะ อืม
นั่นแหละประเด็นมัน
นั่นแหละ
จบแค่นี้
ใช่
จริงนะมีสาระแค่นี้ หลักๆก็ประมาณนี้แต่อย่าลืมว่าราคามันแค่พันกว่าบาทเองคุณโยโย่
แค่นี้จริง อืม
แต่เอาตรงๆนะพันกว่าบาทนี่ถ้าเกิดว่าได้ Chromecast นี่ก็โอเคทำนี้ได้ก็ดีแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเรามี
โอเค
Android ที วี Box อยู่ ซึ่งมันทำได้เหมือน Android จริงๆเลยอะโหลดแอปแล้วก็เล่นได้ทุกอย่างด้วย
ค่ะ อืม
บางทีตัวหน้าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ว่านี่ก็เป็นของ Google นะเขาก็มีเหตุผลของเขาเสมอแหละ
ค่ะ
นะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไปชมกันเลย
ไปเลยค่ะ
เอาล่ะคุณโยโย่ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทีวีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ข้อดีของ Chromecast หรือ Chromecast ของเราเนี่ยดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้กับ Android ได้ทุกรุ่น
ค่ะ
คือขอให้เป็น Android เถอะ คือถ้าเกิดว่าคุณมีแท็บเล็ตดีๆสักเครื่อง แท็บเล็ตที่สามารถรันวิดีโอได้ smooth
อืม
อ่า มันก็จะสามารถที่จะ cast หรือว่า cast เนี่ยได้อย่าง smooth เช่นกันนะจ๊ะอันนี้ก็คือเราโหลดแอปพลิเคชัน
อ่าค่ะ
Chromecast มาแล้ว ตอนนี้เราจะใช้ตัวของ Cherry Mobile Fusion Bolt เนี่ยเป็นตัวทดสอบคุณโย ง่ายมากง่ายมาก
ค่ะ
อะไรก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง อะไรก็ได้ มาถึงปุ๊บเนี่ยมาดูกันว่าเราทำยังไงนะจ๊ะ
มาดูกันเลยค่ะ
เริ่มมาเนี่ยคุณโยโย่เราต้องเข้าแอปของ Chromecast นะ พอเข้า Chromecast ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเราไปโหลด YouTube เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้เนี่ยตรงนี้แอปของ Chromecast เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่ามันสามารถที่ใช้ YouTube นะมีเอ่อ Netflix แล้วก็
ค่ะ
Google Play ที วี นะฮะ หรือว่า Movie ที วี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เดี๋ยวจะลองทดสอบจากการใช้ YouTube ก็คือพอเรากด YouTube ปุ๊บเนี่ยตัวนั้นก็จะสามารถใช้ได้ มันก็จะคือมันจะขึ้นไปตรงจอนู้นไงคุณโยโย่
อืม
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเราก็จะเข้า YouTube ไป นี่อ่ะเข้าไปแล้วไม่เป็นไรเราก็เขาให้เราโหลด YouTube นั่นแหละ คราวนี้เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube เอาล่ะ คราวนี้เราจะลองกดดู ตอนนี้เรากดเพลงเอ่อ ตอนนี้เรากดเพลง Twinkle ของ Girl Generation มานะจ๊ะอ่ากดมาปุ๊บ ง่ายมากคุณโยโย่ทางมุมเนี้ยมันจะมีรูปเนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นมา เป็นรูป ดี แอล เอ็น เอ กดเข้าไปเลยป๊าบให้ไม่ถามเลยว่าจะเล่นที่ไหน เราก็เล่นที่ StepGeek สิคือ Google Cast ที่เรา
มาแล้ว
ก็คือมันก็จะเล่นแบบนี้เห็นไหม คือมันก็เหมือนกับการส่ง เอ่อ การเล่นวิดีโอตรงเนี้ยไปตรงนู้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
พูดกันง่ายๆเถอะ แล้ววันนี้เฮ้ยทำอย่างอื่นได้เปล่า นี่ ทำได้ นี่เลย แล้วก็เปิดนี่ดูไป
ค่ะเจ๋งนะเนี่ย
แล้วแล้วเราก็แล้วเราก็เล่นเว็บเล่นอะไรไปได้ ไม่มีใครสนใจเรานะฮะ
อืม ใช่
นี่ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เพราะว่าบางคนเนี่ย แบบว่าไม่มีแอปที่สามารถเล่นได้สองอย่างพร้อมกัน
อ่า
ทำแบบนี้ก็เล่นได้สองอย่างพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าก็จบ เร็วขึ้นเยอะเลยมั้ยไม่มีกระตุกเลยมั้ย เนี่ยตอนนี้เราก็สามารถเล่นเว็บไปได้ด้วยเห็นไหม
ค่ะ
เออเราก็เล่นเว็บไปไม่มีใครสนใจ ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของ Android ที่มีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ย จะยิ่งดีมากๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะให้คุณเล่นแบบไม่สะดุดเลย
ถูกต้อง
เยี่ยมมากๆนะจ๊ะ
เยี่ยมมาก
แต่สั่งเบาเสียงอะไรเนี่ย จะต้องสั่งเบาจากทีวีเราเองเท่านั้นนะ เนี่ยเราก็ใช้รีโมททีวีของเราเนี่ย เบาเสียงมันนะ จะเพิ่มจะลดเนี่ยก็เบาเอา อ่ะ นั่นคือสาระของมันคุณโยโย่
ค่ะ
นี่แหละคือสาระของมัน
ใช่
นอกจากนั้น Chromecast เนี่ยยังสามารถที่จะ setting ให้เข้ากับตัวของ Google Browser ได้นะจ๊ะ โดยที่พอเราใส่ตัวของส่วนขยายหรือว่าที่เราเรียกว่า extension ปุ๊บเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะฮะ สมมติว่าตอนนี้เราอยากจะให้หน้าเว็บนี้ไปอยู่บน Google Chromecast นะก็กดนะ กดตัวนี้ปุ๊บ มันจะถามว่าเนี่ยไปไหนอะไปที่ StepGeek StepGeek คือชื่อของ Chromecast ที่เราตั้งเอาไว้ และแน่นอนว่าตรงนั้นเป็นแบบนี้ฮะ แล้วตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเลื่อนเองในมือเราอยู่นี่ไหมสองอัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณโยโย่เนี่ยขยับอยู่ทางนู้น ขยับอยู่ทาง โน้ตบุ๊กให้ มันก็เหมือนว่าเราก็สามารถที่นำไปใช้ในด้านของการ present งานได้ เออเนี่ยสีแดงๆเนี่ยเออเนี่ยอ่ะเข้าก็เข้าได้ไหมพอ back ออกปุ๊บ มันก็เหมือนเราเล่นเว็บนั่นแหละใช่ไหมก็จะมีการเล่นเว็บให้ทำเหมือนกับเราเล่นเว็บให้จริงๆสาระของ Chromecast เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้แหละตอนเนี้ย อืม หลักๆเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะซึ่งเราก็งงๆเหมือนกัน แต่ข้อเสียจริงๆเลยคือมันซูมไม่ได้ฮะ คือถ้าเราเกิดคือสมมุติว่าตรงตัวหนังสือของบนจอเนี่ยมันเล็ก เราจะซูมเนี่ย ไอ้บนโน้ตบุ๊กก็ซูมนะ บนโน้ตบุ๊กก็ซูม แต่ไอเนี่ยมันไม่ มันไม่ซูมด้วย อันนี้คือ ก็เอาไว้โชว์อย่างเดียว นะ แต่อย่าลืมว่าราคาพันกว่าบาทเองนะ ก็เหมือนเอาไว้ใช้ในการเอ่อ present งานพกพาสะดวกอะไรอย่างนี้นะฮะ เล่นวงเล่นเว็บอะไรให้เอ่อนักศึกษาดูได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้กับพวกของการเล่น YouTube ออนไลน์ผ่านทาง Android Tablet ได้ด้วยนั่นเอง ตอนนี้สาระมีแค่นี้เท่าที่เราลองเล่นดู หลักๆมีเท่านี้เอง อ่ะ งั้นก็ไปสรุปกันเลยดีกว่าไป เอาล่ะตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วใช่ไหมคุณโยว่าไอ้
ค่ะ
Chromecast เนี่ย มันก็สามารถที่จะเป็นเหมือนกับเครื่องเล่น ดี แอล เอ็น เอ
อืม
หลักๆเนี่ยก็ไว้ใช้กับพวก YouTube เป็นหลัก
ค่ะ
ส่วนความเด็ดขาดของมันหรือความเยี่ยมของมันก็คือ มันสามารถใช้กับ Android Tablet ได้ทุกรุ่น
ค่ะ
ตรงนี้ตรงตรงนี้เจ๋งมากก็คือขอเพียงแค่คุณติดตั้ง
ต้อง
Google Chromecast ลงไปนะก็สามารถใช้ได้ทุกรุ่นเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เราใช้กับ Cherry Mobile
อืม
Fusion Bolt นะ เป็นแท็บเล็ตของทาง Cherry Mobile ก็ใช้ได้ นะใช้กับเอ่อ
ค่ะ
ไอ คิว เอ็กซ์ สอง ที่เราในมือเนี่ยก็ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
ทดสอบมาแล้ว แต่แนะนำเลยว่าให้ใช้กับเครื่องที่มันเร็วๆนิดนึง มันจะได้เล่นไม่กระตุกเท่าไหร่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ข้อเสียมันจริงๆก็คือเอ่อเน็ตอาจจะต้องเร็วนิดนึง
อืม
เน็ตอาจจะต้องเร็วนิดนึง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เพราะใครแล้วเรากับเน็ตไม่เร็วมากเนี่ยกระตุกเป็นเจ้าเข้า
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้เนี่ยเราใช้เน็ตแรงมาก
ค่ะ
ก็ลื่นเลยทีเดียวนะจ๊ะ
จริง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเมื่อ
Whoa. Showtime. Ah, there's me, there's me, there's me! Boom. Oh! I'm a monster!
You're welcome.